คิดถึงเพลงที่คุณ อาทอมลุงอาทอมหลวงพี่ MAHAJAMROON ท่านสนิทมากเพราะ ลุงอาลุงอาทอมนี่ ท่านให้ชีตหลวงพี่มหาไว้เยอะเนาะ หนังสือที่ท่านแต่งเป็นเพลงท่านบอกว่า ทำงานเหมือนไม่ทำงานเพราะค่อยๆทำเหมือนกับทำเล่นๆทำงานเหมือนไม่ได้ทำงานเพราะค่อยๆทำทำอย่างใจเย็นๆค้าขายเหมือนไม่ค้าขายเพราะค่อยๆขายเหมือนกับขายเล่นๆค้าขายเหมือนไม่ค้าขายเพราะค่อยๆขายขายอย่างใจเย็นๆปฏิบัติธรรมเหมือนไม่ปฏิบัติธรรมเพราะค่อยปฏิบัติธรรมเหมือนปฏิบัติธรรมเล่นๆปฏิบัติธรรมเหมือนไม่ปฏิบัติธรรมเพราะค่อยปฏิบัติธรรมทำอย่างใจเย็นๆผมยังจำได้เนี่ย ท่านแต่งสั้นๆสั้นๆแล้วก็หลายเพลงด้วยท่านจบสูงเก่งภาษาอังกฤษด้วยคุณลุงอาทอม ไม่ไม่ไม่ทราบว่าหลวงพี่ MAHAJAMROON พันยังยังติดต่อหรือรู้ข่าวอะไรบ้างหรือเปล่าไม่รู้ นะ